เกมนี้เรากดสองนะคะ แต่ว่าไปเจอ mage ยื่นข้อเสนอมาว่าเอาอาญากลางแล้วก็ tank sup ไหม ตอนแรกเราจะเล่นลูอี้เว้ยแต่เขากดไปแล้วเราพิมพ์ไม่ทันยังไงก็ต้องเล่นแทงเอาอีกแล้วก็อยู่ท่ามกลางหมู่ con อีกแล้วและเราก็ยังติดอยู่ commander อยู่เลยนะคะ ไม่ขึ้น con สักที ไม่รู้คิดถูกไหมว่าเอามีหน้ามาแต่ตัวเนี้ยเล่นเข้ามือเราที่สุดแล้วค่ะมากกว่าทาร่าอีกอุ้ยคนมาจากไหนเนี่ยจังหวะอยากลองนะคะ flick เข้าไปหาอีกกี้แล้วก็ ulti ลองสังเกตดู stack มีหน้านะคะ ถ้าขึ้นเร็วแบบนี้เราก็ยืนปั่นไปเรื่อยๆได้เลย stack ครบ skill หนึ่งมาปั่นได้สองรอบเลยนะอ้าวถ้างั้นแบบนี้เราก็ยืนได้สบายเลยแล้วอีกกี้ก็เสีย flicker ไปนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นกันแค่นี้ก่อนเป็นรีเลือดตอนเรามารีเรายังไม่เห็นนะคะว่าด้านล่างเขาจะ fight เราก็กะจะไปเคลียร์ creep กลางก่อนเพราะว่า creep น่าจะชนตอนเราเดินไปถึงพอดี แต่เวเลสเปิด fight ลึกมากแล้วอาญาไปขึ้นหัวโดนซ้อนหลังด้วยสามเหล่านั้นก็เรียบร้อยเรามาถึงทุกคนก็ไปสบายแล้วเลยเคลียร์ได้แต่ creep มาถึงกูกลับบ้านอีกแล้วเราทีมตรงข้ามเขาเป็นดอเรียใช่ไหมคะก็จะมีตัวคอยรีเลือดแล้วก็อีกี้เนี่ยคอย spam damage ตลอดเวลาทำให้ช่วงจังหวะที่เราเผลอเรากลับมารีเนี่ยทุกคนแบบแพ้เล่นหมดเลย เกมตามอีกแล้ว แต่ว่าไม่รู้นะคะว่าลิงรู้ไหมว่าโดน passive เฟนิกเปิดเราก็เลยกดเปิด map เข้าไปกด ulti ต่อ จากนั้นก็เกิดการนัวกันเลยค่ะ แต่ทีมเรารอบนี้ชนะ fight นะคะ เก็บไปได้ถึง สาม ตัวแล้วอาญาเขาพยายามจะ save ทีมสุดฤทธิ์เหมือนกันตอนแรกก็จะไปขึ้นทูเลนแต่ไม่ทัน แล้วเขาจะหนีมาทางเราแต่เขาก็ไม่มาเว้ยเขาเดินล่อเพื่อให้ไบรอนไปทางอื่นอ่ะ เราก็เลยรอดมาได้นะคะ ตอนแรกก็ใจมาแล้ว แต่มาได้แป๊บเดียวลิงคีแรงมาก แต่ไม่เป็นไรเราจะเสียป้อมแค่ชั้นนอกนะคะ ชั้นในเรายังมีอยู่ ทีมเราก็ยื้อสุดๆอ่ะจนรอเราเกิด แต่ตอนนี้เป็น timing Dark Slayer อยู่แน่ๆ เราเลยต้องมาเดินเปิดพุ่มนะคะ พอเปิดเท่านั้นแหละกำลังตีเลย ไม่น่าเชื่อทุเรนลาด dark ได้ค่ะ แถมทีมเรายังเก็บดอเรียไปได้อีกทำให้เราไม่ถึงกับได้เปรียบนะ แต่ทำให้ยื้อเวลาได้มากกว่า รอบนี้ก็ลงมา fight ด้านล่างนะคะ เรากด ulti กันป้อมไม่ได้กันเวเลสก็ไม่ได้ damage ก็ไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่ ตัดสินใจไม่ตามต่อนะคะ แล้วถอยหลังกลับมา มันจะมี carry ตัวหนึ่งของทีมตรงข้าม เกี่ยวกลับมาเลยนะคะแหม่ไหนๆก็มาแปะแล้วก็เลยเรียบร้อย แต่ไบรอนนี่เราไม่ไหวจริงๆว่ะ ลงไปกองกับล่ามะม่วงนะคะ แต่ที่เหลือเนี่ยก็เหมือนจะเก็บได้ไม่ทีมตรงข้ามเนี่ยเรียบร้อยไปเลย ห้า ตัวต้องเก็บเกี่ยวเอาคืนนะคะ เวเลสไปแยกดันแล้วทีมเราก็ไปตีป้อมกลางกับป้อมล่างมาได้ ต่อมาก็คือ object ค่ะ เราก็ต้องแบ่งนะคะ ไปทำหน้าที่ที่เราทำได้ก็คือการโซน เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันก็เหมือนจะแบบเดินมาดูเหมือนกัน ต้องเชื่อใจทีมค่ะ แล้วก็ทำอะไรที่เราทำได้ ถึงทีมเราจะเรียบร้อยได้ dark มาแล้วก็ยังเดินได้อย่างไม่สบายใจอยู่ดีค่ะ เพราะว่ายังมีลิงอยู่ ต้องเก็บมันให้ได้ก่อนเว้ย ทีมเราก็เลยเสีย dark ไปเปล่าๆนะคะ เพราะไม่กล้าเดิน เขาเพิ่งได้มังกรแปลว่าเขาจะต้องผ่านพุ่มนี้ค่ะ เราเลยมายืนรอ ตอนแรกเราคิดว่าเขาน่าจะไม่เดินมาหรอก เพราะว่าน่าจะเห็นเราจากคลิป แต่มันไม่ใช่แล้วเรามี flicker ฟ้าเป็นใจมากเป็นจังหวะเดียวกับที่ทีมเรามารวมกันตรงกลางทำให้เราสามารถเก็บทีมตรงข้ามไปรวดเดียวได้เลยสามตัว
ไปต่อเลยนะให้เวเลสไปบนได้ไหมมันไปไปไหนก็ได้ไอ้เฮียเผลอๆจบได้นะ ต้องการคีบดีๆไอ้เฮียจบได้จบได้จบได้เขามี ulti เขามี ulti จบได้จบได้ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย